ซิโก้เกียรติศักดิ์ยังเศร้าอาลัยผู้ช่วยมือขวาหลังเสียชีวิตพร้อมกัน3 คน ซิโก้เกียรติศักดิ์ยังเศร้าอาลัยผู้ช่วยมือขวาหลังเสียชีวิตพร้อมกัน3 คน จากเหตุการณ์ลูกทีมสโมสรฮองอัญญาลายประสบอุบัติเหตุรถบรรทุกที่ตามหลังมาพุ่งชนจากด้านหลัง จนไปชนกับรถบรรทุกอีกคันข้างหน้าขณะเดินทางกลับจากการแข่งขันวีลีกส่งผลทำให้เปาโลมาเดรา โอลิเวรานักเตะชาวบราซิลรวมทั้งผู้ช่วยโค้ชดูอองมินนินและทีมแพทย์ดาวไตร เสียชีวิตในที่เกิดเหตุอ่านข่าวซิโก้เกียรติศักดิ์ใจสลายอาลัยลูกทีมฮองอัญญาลายเสียชีวิตพร้อมกัน3 คน เกี่ยวกับเรื่องนี้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองโค้ชคนปัจจุบันของฮองอัญญาลายได้โพสต์ร่ายยาวไว้อาลัยผู้ช่วยโค้ชดูอองมินนินที่เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ว่า เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันมา 20 กว่าปีโค้ชนินเป็นรุ่นน้องสมัยผมเป็นนักฟุตบอลฮองอัญญาลาย ตลอดช่วงที่เป็นผู้เล่นโค้ชนินเป็นกองหน้าที่ได้โอกาสลงบ้างไม่ลงบ้าง แต่โค้ชนินไม่เคยแสดงอาการไม่พอใจใดๆโค้ชนิน support เพื่อนๆทุกคน support โค้ชตลอดช่วงเวลานั้นเสมอจน3 ปีที่แล้วผมได้กลับมาทำงานที่ฮองอัญญาลายอีกครั้ง โค้ชนินในตำแหน่งผู้อำนวยการของ HAGL Academy ได้มาเป็นผู้ช่วยผมมาเป็นน้องรัก มาเป็นผู้ดูแลทั้งในสนามและนอกสนามเราจะนั่งคุยกันนั่งทำงานกันหน้าห้องผมเกือบทุกวัน ในช่วงวันหยุดหรือเทศกาลต่างๆโค้ชนินจะชวนผมไปที่บ้านหรือไม่ก็ร้านกาแฟร้านอาหาร และบอกว่าไม่อยากให้ผมอยู่เงียบๆในแคมป์แค่กับโค้ชบอย วันหนึ่งในปีแรกที่ผมกลับมาเริ่มทำงานที่นี่โค้ชนินถือต้นไม้อวบน้ำมาให้ผมต้นหนึ่งและบอกว่า รู้ว่าที่บ้านผมที่เมืองไทยภรรยาชอบเลี้ยงกระบองเพชรโค้ชนินยื่นให้ผมและพูดว่า เอาไว้ดูแลเพื่อจะได้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านกับภรรยานะผมบอกไปว่าผมจะเลี้ยงต้นนี้ และเมื่อถึงวันที่ผมจะกลับประเทศไทยโค้ชนินค่อยเอากลับไปดูแลต่อที่บ้านนะ ตอนเช้าเวลาที่เราไปจิบกาแฟกันไม่ว่าจะเป็นที่ไหนโค้ชนินต้องถืองานไปในมือด้วยเสมอ โค้ชนินชอบพาไปร้านที่มีวิวสวยมีดอกไม้สวยมีดอกบัวสวยและไปนั่งคุยเรื่องงานฟุตบอลกัน โค้ชนินภูมิใจมากๆที่ตัวเองเป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชทีมชาติเวียดนามทุกครั้งหลังเก็บตัวทีมชาติ โค้ชนินจะมีเครื่องแบบทีมชาติมาฝากผมเสมอจะมาเคาะประตูห้องทันทีที่ถึงค่ายและนำเสื้อทีมชาติมาให้ผมเสมอ เมื่อก่อนโค้ชนินไม่ยอมขับรถยนต์ชอบขับมอเตอร์ไซค์และวันหนึ่งเราคุยกัน และเราสองคนไปเลือกซื้อรถกันเป็นรถคันแรกที่โค้ชนินชอบและภูมิใจมากๆ ก่อนกลับเมืองไทยทุกครั้งช่วงเบรกโค้ชนินก็จะถามทุกครั้งเอาหมวกเวียดนามไปฝากเพื่อนๆ ที่เมืองไทยไหม แล้วก็จะไปจัดการหามาให้ พร้อมสายรัดคอสไตล์เวียดนาม โค้ชนินไม่ได้นอนที่แคมป์กับพวกเรา เพราะบ้านอยู่ไม่ไกลนักแต่ทุกเช้ารถสีขาวจะมาจอดแต่เช้า มาทำหน้าที่ทุกวันอย่างเต็มที่ เต็มที่จริงๆการที่จะเดินกลับไปที่แคมป์แฮมโรง โดยที่ไม่มีโค้ชนินมันจะเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับผม เพราะน้องคนนี้ไม่มีใครมาแทนที่ได้ โค้ชนิน Thank you for the bottom of my heart. Our friendship will last forever. Have a safe journey. ขณะที่แฟนๆฟุตบอลต่างเข้ามาแสดงความอาลัยอย่างต่อเนื่อง